สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอคลิปเสียงเรื่อง เก้าวลีทองของสตีฟ จ็อบส์ ที่สร้างพลังความคิดและแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ หนึ่ง นวัตกรรมทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างผู้นำและผู้ตาม ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเริ่มคิดนอกกรอบ ถ้าคุณทำงานในภาคธุรกิจที่กำลังเจริญเติบโต คุณต้องรู้จักคิดหาทางทำงานให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ทำให้ลูกค้าพึงพอใจและอยากเป็นลูกค้าตลอดไป แต่ถ้าคุณอยู่ในธุรกิจที่กำลังหดตัว คุณต้องรีบออกมาจากธุรกิจนั้นๆโดยเร็ว ก่อนที่จะตกงานหรือธุรกิจล่มสลาย สอง จงเป็นคนที่มีคุณภาพสูง แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในชีวิต คุณจะต้องใช้ความสามารถทักษะและพรสวรรค์ที่มี พยายามทำให้มากกว่าคนอื่น มีมาตรฐานสูงกว่าคนอื่น และใส่ใจในรายละเอียดที่ทำให้เห็นถึงความแตกต่าง แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในชีวิตท่าน สาม มีวิธีเดียวที่จะทำงานให้ได้ผลดีเยี่ยม วิธีเดียวที่จะทำงานให้ได้ผลที่ดีเยี่ยมก็คือ คุณจะต้องรักในสิ่งที่ทำ ถ้าคุณไม่เจอสิ่งที่รักในตอนนี้จงมองหาไปเรื่อยๆ จงทำในสิ่งที่คุณรัก เมื่อคุณมีเป้าหมายและพยายามไปให้ถึงมัน จะทำให้ชีวิตของคุณมีความหมายยิ่งขึ้น ช่วยให้มีความช่วยให้มีสุขภาพดีและอายุยืนยาว และช่วยให้คุณรู้สึกดีเมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรคด้วย สี่ อาหารและเสื้อผ้าส่วนใหญ่ที่เรากินและเราใช้เราไม่ได้ผลิตด้วยตัวเราเอง อาหารส่วนใหญ่ที่เรากินเราไม่ได้ผลิตด้วยตัวเราเอง เราสวมใส่เสื้อผ้า ที่คนอื่นผลิต และอื่นๆอีกมากมาย เราเป็นฝ่ายรับอยู่ตลอดเวลา และเรารู้สึกปลาบปลื้มอย่างยิ่งที่เรา ที่เราสามารถสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ ห้า จิตที่มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง เป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างยิ่ง ในพุทธศาสนาจะทำให้เราตระหนักถึงแก่นแท้ของสิ่งเหล่านั้น หก โดยทั่วไปแล้วคุณดูโทรทัศน์เพื่อพักสมองและคุณใช้คอมพิวเตอร์เพื่อ ต้องการให้สมองทำงาน ในรอบสิบปีที่ผ่านมามีรายงานการศึกษาจำนวนมาก ที่ยืนยันว่าการดูทีวีส่งผลเสียด้านจิตใจและอิทธิพลด้านศีลธรรม และคนที่ติดทีวีส่วนมากแม้จะรู้ว่ามันทำให้ชินชาและเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ แต่พวกเขาเหล่านั้นก็ยังใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งอยู่หน้าจอทีวี เจ็ด ผมสูญเงินไป สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ภายในหนึ่งปี มันทำให้ผมรู้จักตนเองดีขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จโดยไม่เคยล้มเหลว หรือทำผิดเลยนั้นไม่มีหรอก มีแต่คนที่ประสบความสำเร็จ เคยทำผิดพลาดและรู้จักเปลี่ยนแปลงแก้ไข เพื่อทำให้ถูกต้องในครั้งต่อไป พวกเขามองความผิดพลาดเป็นเรื่องเตือนสติมากกว่าความสิ้นหวัง แปด มีหลายเรื่องที่จะต้องทำให้สำเร็จในชีวิตนี้ มีเรื่องใหญ่ๆหลายเรื่องที่ต้องทำให้ทำให้สำเร็จในชีวิต อย่ามัวแต่นั่งคิดมากว่าลงมือทำมากกว่าลงมือทำ ความปรารถนา ความสนใจ ความหลงใหล และความอยากรู้อยากเห็นเหล่านี้ ล้วนเป็นของขวัญที่จะมอบให้กับชีวิตของเราเอง ของขวัญชิ้นนี้แท้จริงแล้วมันคือเป้าหมายของเรานั่นเอง ใครก็ไม่อาจเลือกเป้าหมายให้คุณได้ คุณต้องหาด้วยตัวของคุณเองเท่านั้น เก้า เวลาของคุณมีจำกัด จงอย่าเสียเวลาใช้ชีวิตตามแบบคนอื่น คุณต้องมีความกล้าที่จะทำตามหัวใจปรารถนาและสัญชาตญาณ คุณมีสิทธิ์ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ โดยไม่มีใครมาคอยขัดขวาง ลองให้โอกาสตนเองฝึกความคิดริเริ่ม ครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้